ไปกับประเด็นข่าวสุดท้ายนะครับโดยจะไปที่เทศบาลนครสงขลาได้มีการระดมเครื่องจักรและคนงานเก็บกวาดขยะจากทะเลในรอบที่ 2 ครับหลังผ่านพ้นปีใหม่คลื่นลมแรงแล้วก็มีการพัดขยะเข้ามาเต็มบริเวณชายหาดสมิลาอีกครั้งหนึ่งไปติดตามครับ หลังปิดยาวครับในช่วงปีใหม่เทศบาลนครสงขลาโดยนางสาครจันมณีเจ้าพนักงานสุขาภิบาลหัวหน้างานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็ได้นำเครื่องจักรและคนงานกว่า 50 คนลงพื้นที่เลยครับบริเวณชายหาดสมิลาเพื่อทำการเก็บกวาดขยะจากทะเลในรอบที่ 2 หลังจากมีคลื่นลมที่กำลังแรงอีกครั้งก่อนปีใหม่และหลังปีใหม่อย่างต่อเนื่องส่งผลให้คลื่นได้พัดเอาขยะจากทะเลครับมีทั้งเศษกิ่งไม้ขวดแก้วขวดพลาสติกเชือกท่อนไม้ซุงและเศษอวนจากเรือประมงที่กองเรียงรายเต็มชายหาดสมิลาทำให้ชายหาดที่สวยงามเต็มไปด้วยขยะและสิ่งสกปรกส่งผลกระทบต่อทัศนียภาพของชายหาดสมิลาเป็นยิ่งนักครับ เทศบาลนครสงขลามีการระดมคนงานและเครื่องจักรลงมาเก็บกวาดขยะจากทะเลและทำความสะอาดชายหาดสมิลาเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งในขณะนี้ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดสมิลาทุกวันอีกทั้งบริเวณนางเงือกทองเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับจึงจำเป็นต้องดำเนินการเก็บกวาดบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการในตรงจุดนี้เป็นจุดแรกก่อนเลยครับ หลังจากคนงานเก็บขยะจากทะเลใส่เข่งพลาสติกแล้วมีการลำเลียงขึ้นกับรถบรรทุกขยะแล้วนะครับรถ JCB ก็เข้าทำหน้าที่เก็บเศษไม้ชายหาดนำมาใส่รถเก็บขยะเพื่อนำไปทิ้งหลังจากนั้นก็เก็บนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรถกวาดชายหาดที่ทำหน้าที่แม่บ้านในการกวาดทรายบริเวณชายหาดให้เรียบ สวยงามนะครับตลอดแนวชายหาดสมิลารองรับกับนักท่องเที่ยว นางสาครจันมณีเจ้าพนักงานสุขาภิบาลหัวหน้างานรักษาความสะอาดนะครับของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครสงขลาเปิดเผยว่า วันนี้มีการมาทำความสะอาดชายหาดสมิลาเนื่องจากขยะจากทะเลขึ้นมาเยอะมากในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาและก็จะมีการดำเนินการต่อไปจนถึงวันศุกร์นี้จะลองดูว่าคลื่นจะสงบลงบ้างไหมนะครับและจะดูแลบริเวณพื้นที่ชายหาดสมิลาเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวไปจนถึงวันเด็กแห่งชาติและที่ผ่านมา ทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ยนะครับทำกันไปหลายรอบแล้วก่อนปีใหม่ ก็รณรงค์เก็บไปหมดแล้วครับชายหาดก็สวยงาม แต่พอในช่วงวันหยุดปีใหม่ คลื่นลมแรงอีกระลอกครับเป็นรอบที่2เนี่ยทำให้ขยะจากทะเลก็ขึ้นมาอีกเยอะก็เป็นปกติของทุกๆปีครับ การพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ของ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกว่าจะมีฟ้าฝนนะครับแต่ปริมาณไม่มากนัก ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสงขลานะครับอยู่ในระดับฝนตกหนักนะครับ ส่วนฝนตกหนักมากก็จะอยู่ในพื้นที่นะครับปัตตานียะลานราธิวาสจะอยู่ในห้วงของระหว่างวันที่ 4-8 มกราคม 2565 นี้ครับไปไหนมาไหนครับไปตลาดเดินไปไหนก็แล้วแต่พกร่มนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ในช่วงหน้าฝนในช่วงฝนตกแบบนี้นะครับก็มีเสื้อกันฝนกันไปบ้างดูแลสุขภาพนะครับนอกจากเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้นะครับก็ต้องดูแลเรื่องของโรคภัยต่างๆกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ